สู้ซี่มานี่หน่อยจ้ะ
ค่ะเจ๊
คือพรุ่งนี้เนี่ยเจ๊ฝากซื้อปาท่องโก๋เหมือนเดิมนะจ๊ะปากซอยนะจ๊ะ
อ๋อพรุ่งนี้หนูไม่อยู่อะค่ะเจ๊ หนูลาพักร้อนจ้ะ
อ้าวแล้วจะไปไหน
หนูมีธุระจ้ะ
บอกเฮียยัง
บอกแล้วค่ะเฮียทราบค่ะ
ธุระอะไร
ส่วนตัวค่ะ
ส่วนตัวเรื่องอะไร
อ๋อ สำคัญค่ะ
ไหนบอกเจ๊มาสิจะไปทำอะไร
เจ๊ขาหนูไปแล้วนะคะเดี๋ยวหนูไม่ทันรถตู้อะค่ะ
สักนิดหนึ่งก็ได้จ้ะบอกเจ๊มาจ้ะเจ๊อยากรู้จะไปทำไมจะไปทำอะไร อะไรของมันวะ ถามไม่บอก ความลับเยอะเหลือเกิน